โอเคครับก็สวัสดีชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่หล่อแต่อร่อย EP ที่ 3 นะครับ เราทำรายการจีบสาวเราจะไม่มาที่นี่ก็ไม่ได้ครับเพราะที่นี่คือแหล่งทรัพยากรชั้นดีครับเดี๋ยวนี้เช่นเคยครับพี่จะมาจีบสาวให้น้องๆหนูๆดูนะครับแล้ววันนี้ผลมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับรับประกันสนุกแน่นอนโทษนะครับผมขอถามอะไรนิดหนึ่งได้ไหมครับถ้าเกิดให้เลือกได้ตัวหนึ่งครับเป็นตัวละครใน Adventure ครับอยากเป็นตัวอะไรครับ
อยากเป็นเดอะฮัก
เพราะอะไรครับ
เพราะตัวเล็กมาก ไม่อยากตัวใหญ่
แต่ถ้าเป็นผมครับผมอยากเป็นสไปเดอร์แมนครับ
<laughs> อ้าวว่า
เราจะได้มีเยื่อใยให้กันครับ
อ๋อ
พอได้ครับ
ได้ได้
มุกผ่านนะ ยังรอครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับฝาก IG ให้รายการหน่อยเดี๋ยวแบบคนไปติดตามอะไรเงี้ย
ไอจีชื่อยาวมาก ชื่ออาอุ้มชนมณีค่ะ
ขอโทษครับถามอะไรนิดนึงครับ
ค่ะ
ในความคิดน้องครับคือปลาโลมาครับสีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้าครับจริงๆแล้วมันคือสีชมพูครับ
อ๋อ
น้องคิดไม่ถึงใช่ไหมครับแต่พี่คิดถึงน้องนะครับ <laughs> รู้ มันพอผ่านไหมครับมุกประมาณนี้ พอที่แบบจะเข้าไปอยู่ในใจอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ นะครับเดี๋ยวรบกวนฝากไอจีให้รายการนะครับ
ไอจีเอเชียอรุณรัตน์ค่ะ
น้องครับขอโทษครับพี่ถามอะไรนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มีโอไหมครับ
โออะไรคะ
โอกาสที่เราจะได้รักกันนะครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ยิ้มแห้ง น้องครับขอโทษครับขอถามอะไรนิดหนึ่งได้ครับ ในน้ำมีปลาครับในนามีอะไรครับ
มีข้าวค่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่ถ้าเธอมีเราอ่ะเธอจะไม่เหงานะคนดี มันพอได้ครับมุกมันพอได้ไหม
ไหวค่ะไหว
หน้าตาผมเงี้ยพอผ่านไหมครับแบบที่จะเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยพอได้ไหม
ไหวค่ะไหว ได้ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนฝากไอจีให้รายการนะครับให้คนไปติดตาม
AMYLULLA ค่ะ
ขอบคุณมากครับ เพื่อนอะไรวะเนี่ย น้องครับขอโทษครับขอถามอะไรนิดหนึ่งได้ไหมครับ ในความคิดน้องครับท้องฟ้ามันกว้างไหมครับ กว้างไหมในความคิด
กวาง
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออองฟอง
อ๋อคือท้องฟ้ามันดูกว้างครับแต่น้องจะมีใจพี่บ้างได้ไหมครับ คือมันเป็นมุกอะไรประมาณนี้ครับมันพอผ่านไหมมุกประมาณอย่างเงี้ย ผ่านมาได้ไหม พอได้ไหม
ก็พอได้ค่ะ
ยังหล่อครับเดี๋ยวฝากไอจีให้ FC ช่องหน่อย
EENFNTPNT
น่ารักมากครับ ครับขอบคุณครับ โอเคครับวันนี้นะครับก็จบ EP ที่3ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆหนูก็คงจะได้เห็นแล้วว่าการจีบสาวมันไม่ได้ยากอะไรนะครับไม่มีผู้หญิงคนไหนรังเกียจน้องจำไว้นะครับ รับประกันว่าน้องต้องสำเร็จแน่นอนครับเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปดูว่าเราจะไปจีบสาวที่ไหนนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ